เมื่อวานให้เป็นเมื่อวาน ไม่นานอะไรมันก็จะพ้นไป แค่เพียงอีกไม่ไกล อยากอวยพรจากหัวใจ อะไรที่ทำเธอยิ้มได้
Wish you all the happiness ให้คงอยู่เรื่อยไป
อธิษฐานจากหัวใจ ให้มีรักที่ดีอยู่ข้างกายให้เป็นวันที่ดีของเรา
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและลูกหลานครอบครัวประเทศไทยให้ผ่านวิกฤต ในคราวนี้ไปด้วยกันครับ
เป็นปีที่ดีของเรา
ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ สำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับ ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เมื่อสักครู่ตอนต้นรายการนะครับ ก็เป็นคลิปตัวอย่าง หนึ่ง นาทีนะครับ เอ่อ เป็น กิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันก็คือกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสั้น หนึ่ง นาทีนะครับ โดยใช้ชื่อว่า ส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ผ่านภัยโควิดนะครับ ซึ่ง กิจกรรมตรงนี้นะครับ น้องๆก็จะสามารถส่ง ผลงานคลิปวิดีโอสั้น หนึ่ง นาทีเนี่ยนะครับ เข้ามาร่วมในรายการได้นะครับ หนึ่งคนก็สามารถส่งได้ ผลงานถึง สาม คลิปด้วยกันนะครับ ก็เราก็มีกำหนดส่ง งานประกวดนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ จนไปถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเลยนะครับ ก็ในส่วนของรางวัลที่จะมีในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็อันดับแรกก็คือผลงานที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ย ก็จะได้รับรางวัล เอ่อเป็นรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตรงนี้มี สิบ รางวัลด้วยกันนะครับ จะเป็น ผลงานที่น้องๆส่งมาและได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการนะครับ ท็อป สิบ นะครับ หนึ่งในสิบ อันดับนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้รับไปเลยนะครับ รางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ รางวัลที่สองนะครับ จะเป็นผลงานในเรื่องของ Popular Vote นะครับ ตรงนี้ก็จะได้รางวัลละ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า รางวัลด้วยกันนะครับ ใครได้รับผลโหวตมากที่สุด หนึ่งในห้า อันดับเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับรางวัลไปเลย รางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ น้องๆที่ส่ง ผลงานมานะครับแล้วก็นำมาลงในรายการ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิดร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะครับก็ถ้าลงในรายการที่พี่จัดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับลอตเตอรี่ไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็อาจจะไปเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตก็ได้นะครับก็แล้วแต่โชคของแต่ละคนนะครับก็ตรงนี้ก็คือใครส่งก่อนก็ได้รับการพิจารณาให้ลงก่อนนะครับก็รีบๆส่งกันมาก็แล้วกันนะครับก็สำหรับอีกส่วนหนึ่งครับน้องๆที่โหวต นะครับโหวตว่าชอบคลิปไหนนะครับก็จะได้รางวัลเหมือนกันนะครับก็จะมีการจัดรางวัลไปให้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือน้องๆทุกคนที่ส่งคลิปมาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็คือน้องๆก็จะได้รับเป็นประกาศนียบัตร ผลงานที่ส่งมาทุกคนนะครับก็เป็นการร่วมกันครับ ทำเรื่องดีๆนะครับให้กับครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับ ในยามที่เราต้องต่อสู้กับวิกฤตของโควิด สิบเก้า ที่กำลังมีอยู่ในขณะนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดครับก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆก็สามารถที่จะให้กำลังใจแม้กระทั่งให้กำลังใจตัวเอง คนในครอบครัว หรือว่าเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงคนทำงานไม่ว่าจะเป็นสาขา วิชาชีพใดก็แล้วแต่นะครับรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขนะครับรวมไปถึงทุกๆคนทุกคนคือครอบครัวประเทศไทยทั้งนั้นนะครับก็ ร่วมกันนะครับส่งความรู้สึกดีๆจากพวกเราชาวศาลปกครองไปให้ครอบครัวประเทศไทยนะครับสำหรับเรื่องที่สองที่อยากจะสื่อสารกับน้องๆนะครับก็คือเป็นเรื่องที่เราได้รับแจ้งว่ามีน้องของเรานะครับติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายนะครับน้องเป็น พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการนะครับทำงานอยู่ที่กลุ่มสนับสนุนงานวิชาการสำนักประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับก็มาดูไทม์ไลน์ของน้องนิดหนึ่งนะครับเผื่อว่า ใครมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการสัมผัสพบปะกับน้องนะครับก็คือ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เก้าโมงยี่สิบสามนาทีน้องก็เข้ามาปฏิบัติงานที่อาคารศาลปกครองของเรานะครับก็ทำงานอยู่ที่ชั้นเก้านะครับซึ่งเป็นกลุ่มสนับสนุนงานวิชาการนะครับหรือว่าเราเรียกชื่อย่อว่ากลุ่มวชนะครับพอพักเที่ยงก็ไป ซื้อของที่เซเว่นนะครับแล้วก็ ทำงานอยู่ในกลุ่มของวชเนี่ยน้องก็ใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับ ในช่วงของวันที่สองมิถุนายนนะครับน้องมาทำงานตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับแล้วก็ เข้ามาทำงานอยู่ที่ชั้นเก้ากลุ่มวชเนี่ยนะครับ ช่วง เจ็ดโมงสี่สิบนาทีก็ขึ้นไปที่ห้องพระชั้นที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ตอนช่วงพักเที่ยงนะครับก่อนพักเที่ยงนิดนึงก็คือ สิบเอ็ดโมงน้องก็ไป ซื้อข้าว ที่เซเว่นนะครับแล้วก็ ทานข้าวที่กลุ่มวชนะครับแล้วก็ นั่งใกล้ๆกับเพื่อนอีกสองคนนะครับซึ่งตอนนี้ก็น้องก็ถอดแมสออกนะครับแต่ว่าก็เป็นการถอดแมสเพื่อทานข้าวนะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ที่กลุ่มวชจนถึง บ่ายสาม สามสิบแปดนาทีนะครับ แล้วก็พอช่วงหกโมงครึ่งนะครับน้องก็เข้าไปที่สตูดิโอซึ่งซึ่งน้องเขามีอาชีพเสริมเป็นพิธีกร รายการข่าวนะครับก็ช่วงนั้นก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกับบรรณาธิการฝ่ายข่าวซึ่งก็ทราบภายหลังว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงวันที่สามมิถุนายนนะครับก็เป็นวันหยุดราชการนะครับวันที่สี่ มิถุนายนน้องก็ทราบผลตรวจว่าทางบรรณาธิการฝ่ายข่าวเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับน้องก็ไปเข้ารับการตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ แจ้งให้ผู้บัญชาทราบทางผู้บัญชาก็มีคำสั่งให้ กักตัวอยู่ที่บ้าน work from home ไปนะครับ ในวันที่ห้ามิถุนายนนะครับน้องก็ทราบผลตรวจครั้งที่หนึ่งว่าเป็นลบแต่ว่าตามมาตรการของเรานะครับก็ยังให้ กักตัวแล้วก็ work from home อยู่ที่บ้านอยู่ก่อนนะครับ จนถึงวันที่หกจนถึงวันที่แปดก็ยัง กักตัวอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ วันที่เก้ามิถุนายนน้องก็เข้ารับการตรวจครั้งที่สองนะครับพอถึงวันที่สิบมิถุนายนก็ทราบผลตรวจครั้งที่สองปรากฏว่า ผลตรวจเป็นบวกนะครับก็ปรากฏว่า น้องก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็พอพี่ก็ติดตามข่าวมาตลอดนะครับจนวันเสาร์ที่สิบสองนะครับประมาณเกือบเกือบสองทุ่มเนี่ยนะครับน้องก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่ Hospital เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสามที่ผ่านมานะครับก็มีการเอ็กซเรย์ปอดครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างการรอผลอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในปัจจุบันนะครับวันนี้ก็ มีอาการที่ยังปกตินะครับไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นใดนะครับก็ ขอให้พวกเราส่งกำลังใจไปให้กับน้องให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็หายป่วยโดยเร็วด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับตรงนี้นะครับ ครับสำหรับเมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องที่น้องของเรา ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ต้องรีบทำการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับอันนั้นเป็นเชิงรักษา ส่วนในเชิงป้องกันของเรานะครับ สำนักงานศาลปกครองของเราก็ได้รับการสนับสนุนวัคซีนจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คนซึ่งตามที่เราสำรวจไปในข่าวแรกนะครับซึ่งเราก็จะมีกำหนดการฉีดวัคซีนในวันพุธที่สิบหกนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมิถุนายนนี้เลยนะครับก็ช่วงเวลาการฉีดวัคซีนก็อยู่ในช่วง เก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับก็รวมทั้งสิ้นก็ห้าวันครับวันละประมาณ สามร้อยคนนะครับก็จะ ฉีดวัคซีนกันที่ชั้น ยี่สิบสอง นะครับของโรงพยาบาล World Medical นะครับ จากการสำรวจล่าสุดนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่ามีน้องๆบางส่วนนะครับก็ได้มีการรับบริการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วนะครับตามที่ลงทะเบียนไว้ในส่วนต่างๆนะครับก็เลยทำให้มีจำนวนวัคซีนที่ยังเหลือที่จะสามารถให้บริการบุคลากรของศาลปกครองเพิ่มเติมกันได้อีกนะครับก็เมื่อวันศุกร์พี่ก็เลยมีการประชุมทาง ท่านผอ.สำนักแล้วก็ท่านผอ.วิไลแล้วก็ผอ.สำนักงานศาลนะครับก็ก็เลย มีข้อสรุปว่าขอให้ทั้ง ส่วนกลางและก็ภูมิภาคนะครับ สำรวจบุคลากรว่ายังมีใครนะครับที่ยังไม่มีสถานที่แน่ชัดในการเข้าฉีดวัคซีนนะครับหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจในการฉีดวัคซีนก็ขอให้ มีการแนะนำนะครับการเข้ารับการฉีดวัคซีนกับสำนักงานศาลปกครองนะครับก็ถ้าทางภูมิภาคใดนะครับที่คิดว่าสะดวกที่จะมา ฉีดในส่วนกลางก็แจ้งมาได้นะครับเพราะนี้ก็ พี่ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะครับรับการฉีดวัคซีนกันให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า เราก็จะเป็นการในเชิงป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในองค์กรศาลปกครองให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ขอให้ หน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการนะครับไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการคณะอนุกรรมการคณะทำงานหรือคณะ อื่นใดอะไรก็แล้วแต่ในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งถ้ามีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นบุคคลภายนอกนะครับที่มาร่วมเป็นกรรมการนะครับแล้วก็ประสงค์จะให้ทาง สำนักงานศาลปกครองให้บริการในการฉีดวัคซีนก็ขอให้ส่งรายชื่อมาที่สำนักบริหารกลางได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้พี่ก็ คิดถึงคนที่ เป็นผู้มีอุปการะคุณกับ องค์กรของเรามาแต่ดั้งเดิมนะครับก็คือท่านที่เป็นข้าราชการบำนาญทั้งของศาลปกครองแล้วก็สำนักงานศาลปกครองนะครับซึ่งพี่ก็ได้ มีหนังสือแจ้งไปแล้วนะครับตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับถึงทุกๆท่านนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดท่านนะครับว่าถ้าท่านประสงค์ที่จะให้ทางสำนักงานช่วยประสานงานยังไงก็ให้แจ้งมาได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ ขอมอบให้ทางสำนักบริหารกลางเนี่ย ให้ อำนวยความสะดวกในการประสานงานในการเข้ารับบริการฉีดวัคซีนกับท่านข้าราชการบำนาญทั้งของศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่มาร่วมกันทำกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสั้นหนึ่งนาทีนะครับที่เราใช้ชื่อว่า ส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทย ผ่านภัยโควิดนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการ แสดงความขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจกับทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ในทุกภาคส่วนนะครับก็ขอให้น้องๆช่วยกัน แสดงความขอบคุณและส่งกำลังใจไปใน คลิปนี้นะครับแล้วก็ ให้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวประเทศไทยของเรานะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ให้รู้วันนี้เธออาจเหนื่อยอาจจะท้อใจ กับเรื่องราวที่ไม่มีใคร อยากให้เกิด แต่ให้รู้ว่ามีคุณค่าสุดจะมากมายกับหน้าที่ของเธอ กับความทุกข์ที่ไม่มีใครอยากพบเจอกลับมีเธอมาช่วยทำให้มีหวังอยากจะขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เรารวมใจให้เป็นพลัง อยากจะขอให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปไม่เป็นไร รู้ยังมีฉัน อยากจะขอ ให้เพลงนี้เป็นพลังใจ อาจเหนื่อยนักแต่อย่าท้อสู้ให้ไหว สู้ด้วยใจและศรัทธายังมั่นคงพวกเราขอ ส่งเพลงนี้เป็นกำลังใจ ให้สักวันเรื่องร้ายมันจะผ่านไปจับมือไว้ เรารวมใจ ให้เป็นพลัง